โอ้โหสาวคนนี้โพสท่าสวยจึ้งบนเครื่องบิน เป๊ะสมตำแหน่งซุปตาร์ สวยเพอร์เฟคทั้งกายทั้งใจ แถมยังวางตัวดีไร้ซึ่งข่าวฉาว สำหรับซุปตาร์สาวลูกครึ่ง ศรีริต้า เจนเซ่น เจ้าของฉายา เจ้าหญิงแห่งทุ่งลาเวนเดอร์ ภรรยาคนสวยของกรณ์ ณรงค์เดช ที่ตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่นับวันยิ่งสวยออร่าสะพรั่ง โดยเฉพาะภาพล่าสุดในอินสตาแกรมกับลุคสวยๆของศรีริต้าที่มาพร้อมชุดเดรสสั้นสีขาวรัดรูป อวดสัดส่วนรูปร่างสุดเป๊ะ แม้แต่การโพสท่าระหว่างอยู่บนเครื่องบินยังเพอร์เฟคไร้ที่ติ จนหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม